มาค่ะ ชาวราศีพฤษภหมวยเลือกไพ่เด็กนี้ให้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ หัวข้อแรกนะคะ หัวข้อของการงานนะ การงานจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มค่ะ สองเหรียญค่ะ สามถ้วยค่ะ หกเหรียญนะคะ แปดไม้เท้าค่ะ The Magician นะคะ ใต้สำรับเป็น ราชินีถือถ้วยค่ะ หน้าที่การงานของคุณนะคะ ตอนนี้ก็เหมือนแบบว่าจะมีเรื่องที่น่ายินดีนะคะ แล้วก็คนที่อายุน้อยกว่านะคะ หรือลูกน้องบริวารหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเอ่อ เหมือนแบบว่า ก็เหมือนแบบว่าให้ให้งานคุณโอเค success ตอบโจทย์ แต่ก็หนึ่งในนั้นนะคุณก็ยังมีความอึดอัดอยู่บางสิ่งบางอย่างที่มันยังไม่ไม่ลงตัวเท่าไหร่นักนะคะ แล้วก็คุณนะสามารถทำได้นะคะ แล้วก็มีความเผื่อแผ่ให้เพื่อนเอ่อ ร่วมงานอีกด้วยนะคะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของ การแบ่งปันนะคะ เน้นของการแบ่งปัน เพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องของเอ่อราชินีถือถ้วยเนี่ย มีการให้เมตตาแล้วก็แบ่งปันเพื่อนร่วมงานคนรอบข้างนะคะ ประมาณนี้ มา มาดูเรื่องของการเงินดีกว่า การเงินจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะพฤษภ เริ่มค่ะ The Sun ค่ะ สามเหรียญค่ะ ราชินีถือเหรียญนะคะ แปดดาบ สิบไม้เท้า ใต้สำรับเป็น The Magician ค่ะ เงินได้มาจากการพูดการเจรจานะคะ แล้วก็ The Sun นี้อาจจะมีเรื่องที่เอ่อ ที่เหมือนแบบรายได้ใหม่ๆเข้ามา แต่ว่าอาจมีเรื่องที่จำเป็นที่จะต้องใช้เงินแล้วคุณก็เป็น center ด้วยแหละในการเสียเงินตรงนั้นนะคะ รู้สึกเหมือนแบบว่า แน่นไปหมดสภาวะตอนนี้นะคะ มีแต่รายจ่ายที่แบบว่าไม่คาดคิดเกิดขึ้นมาก็คือแปดดาบแล้วก็สิบ ไม้เท้าเลยถึงขั้นแบบต้องแบกรับมาแบกรับปัญหาค่าใช้จ่ายตรงนั้นในเรื่องของการเงินนะคะ แต่คุณก็จะพยายามใช้คำพูดหรือทักษะแล้วก็เทคนิคหลายๆอย่างที่จะหาเงินมานะคะ ประมาณนี้มา หัวข้อสุดท้ายหัวข้อของความรักนะคะ ความรักจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มค่ะ Justice นะคะ จะได้มีการคิดตัดสินใจเร็วๆนี้นะคะ ในเรื่องของความรัก เก้าถ้วยค่ะ อาจจะเป็นเรื่องเก่าที่วนกลับมาพูดคุยกันใหม่อย่างเงี้ยนะคะ สี่ถ้วยค่ะ เป็นเรื่องที่แบบว่าไม่มีข้อสรุปตายตัวก็ยังยืดเยื้อต่อไปนะคะ คุณก็เลยเหมือนแบบว่ารู้สึกเซ็งๆเบื่อๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นหาเดิมๆมันก็รุมเร้ามาอีกแล้ว เป็นเรื่องของการหักหลังการเข้าใจผิดการโกหกกันนะคะ สามดาบเนาะ แล้วก็อัศวินถือถ้วยนะคะ แต่คุณนะก็พร้อมที่จะให้ความรัก ความเมตตาความเข้าใจอยู่ดี แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้นำพานะคะ เป็นเก้าดาบเลยนะคะ ก็เหมือนแบบว่าสถานการณ์มันก็จะยิ่งทำให้แย่หมด ก็ขอชี้แจงทริคเทคนิคไปเลยนะคะ ว่าปล่อยไปเลยนะคะ ถ้ามันจะเป็นแบบนั้นเราไม่สามารถเปลี่ยนใครได้นอกเสียจากว่าเปลี่ยนความคิดแล้วก็การวางตัวของตัวเองนะคะ ในเรื่องของความรักเนาะ ก็คงต้องปล่อยไป ถ้าเขาต้องการเราเขาคงจะให้เวลากับเรา ให้ ให้ ให้เวลากับเราที่แบบมาหาเรามาอยู่กับเราใช้เวลาร่วมกันอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าคนที่เขารักกันเนาะ เขาจะทำแบบนี้นะคะ ทุกๆอย่างคือ คือเหมือนแบบว่าเขาอยากมีความสุขอะไรเขาก็อยากทำกับคุณ แต่ถ้ามันไม่ใช่แล้วเราก็ต้องกลับมารักตัวเองประมาณนี้นะคะ อืม มา เรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่า Romance Angel จะบอกอะไรบ้างนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณพฤษภนะคะ Past Life Relationship นะคะ ก็จะเป็นรักเก่า หรือว่าจะได้แต่งงานกันเร็วๆนี้คนที่ ก็คือว่าอาจจะเป็นเหมือนแบบแต่งงานหรือว่าอยู่ด้วยกันแล้วนะคะ ตรงนี้มันจะเป็น past life นะคะ เป็นเรื่องเก่าที่วนกลับมาพูดกันใหม่ เหมือนอาจจะแบบแบบไม่เหมือนกับบางคู่นะคะ แล้วแต่หัวข้อกันไปนะคะ Worth Waiting for จะมีคำพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ออกมาจากปากคนรักหรือตัวคุณเองนะคะ Calling in your soulmate ถ้าเป็นคนโสดนะ คุณได้ร้องขอคู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะนำพามาให้แล้วนะคะ คนนี้แหละที่จะได้แต่งงานกันด้วยนะคะ เป็น New Love ความรักครั้งใหม่นะคะ เกิดขึ้นได้เสมอเนาะ แล้วก็ใต้สำรับนะคะ Let go of control issue ให้ตัดเรื่อง topic ในชีวิตของตัวเองออกไปในเรื่องของความรักนะคะ ที่มันขมที่มันเป็นอดีตอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่ต้องไปนึกถึงมันนะคะ มาปิดจบคำตอบความรักนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างชาวพฤษภนะ Perfect timing ค่ะ Big Happy Change นะคะ Listen to your intuition นะคะ Within the next few months ค่ะ นี่ จะได้ความรักอะไรที่มี power มากขึ้นนะคะ Don't stop สำหรับคนโสดไว้แนะนำนะ ช่วงเวลานี้คุณจะได้เจอแล้วแหละคนที่ใช่คนที่รักกันนานๆนะคะ ก็เรื่องราวจะดำเนินไปเป็นจำนวนเดือนนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนสถานะบางคนอาจจะได้แต่งงานเลยนะคะ เพราะว่าไพ่ wedding ขึ้นมาเนาะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวหมอจะ guideline แล้วก็บอกนะว่าชาวลัคนาราศีอะไรที่มีความเกี่ยวข้องกับชาวพฤษภบ้างนะคะ <coughs> โทรัสค่ะ ราศีพฤษภด้วยกันเอง แคปริคอร์นนะคะ ราศีพิจิก ลีโอค่ะ ราศีสิงห์ และ แคปริคอร์น มังกร ก็จะมีสกอร์ปิโอนะคะ พิจิกนะคะ แล้วก็ ธาตุดินด้วยกันเองพฤษภนะคะ แล้วก็ มังกร สุดท้ายก็ชาวธาตุไฟนะคะ ราศีสิงห์ก็ลองสังเกตดูเนาะว่าใครที่อาจจะเข้ามานะคะ เป็นความรักครั้งใหม่คุณคุยเก่าหรือว่าไม่ใช่เลยอาจจะเป็นคู่ในอดีตชาติที่เคยเหมือนแบบทำบุญทำอะไรด้วยกันมานะคะ ก็วนกลับมาเจอกันนะคะ ตอนนี้ก็ จบชาวราศีพฤษภแต่เพียงเท่านี้นะคะ หมอดูเป็นแบบโดยรวมทั่วไปอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับชาวพฤษภบางท่านนะคะ ก็ดูเป็น guideline นะคะ สนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ แล้วก็ TikTok อย่าดูเพียงอย่างเดียวมากดไลค์กด subscribe แล้วก็มาคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ TikTok อย่าลืมไปติดตามด้วยนะ แล้วก็ขอให้โชคดีทั้งสามหัวข้อนะคะ บ๊ายบายค่ะ